นี่เจอ แมวป่วนหนึ่งอัตราขึ้นไปได้ แต่ร้องแง้วแง้วจะลงให้เอาลง ไม่ลงได้ไหมฮะลงเองดิก็ขึ้นไปได้ก็ลงเองได้เหมือนทุกที ฮะ ลงเองสิคะ หนูลงเองไหม ฮะจะให้เอาลง อุ้ย ไอ้ตัวนี้อยู่นี่เหรอ เออเนี่ยฮะ ครอบครัวตัวป่วนอ่ะ ลงมาเองนะ เข้าใจไหมลักกี้ ลงมาเองเนอะ อ่ะปังปังทำไงเนี่ยลักกี้ลักกี้จะลงมาไงดูสิ ขึ้นไปเองก็ลงมาเองไม่ต้องเรียกเลย ขึ้นตรงไหน ขึ้นข้างหลังนู่นแน่เลยก็ลงมาป่ะ ไม่ต้องแง้ว ลงมาเอง ฮะทิ้งไว้นะดูนะมันจะลงเองไหม ตลอดเลยอ่ะ ฮะ มันต้องมาทำคอพาดอย่างนั้นอ่าอ่า อ่า อืม ต้องแง้วเลย อยู่ยังค่ำไปเลยไหมล่ะดูนะพระจันทร์จะขึ้นแล้วเนี่ย ไปเลยไปหาที่ลงนะ ขึ้นไปได้ก็ลงได้นะไม่เอาลงนะ